แต่ แต่ลมครับพี่น้องครับก่อนเฮาสิ ลงเกี่ยวเขานะครับเฮาก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นนะครับพี่น้อง โดยการ บีบแต่ลม อันอาจารย์ ลงลงมาบีบอันนี้ ต่อแต่แต่ลมอันนี้ให้ให้รถเกี่ยวเฮาก่อน อืม นี่ครับเอ่ออยู่อยู่ในรถบ่มีเฮาก็ต้อง อัน
มือถือมือถือ
แบบแต่ลมมือถือครับตัวนี้
เออ
เฮา เฮาก็เอาแบบง่ายๆครับ นี่ก็ถือว่าใส่ได้คือกัน เกี่ยวเขานะครับเขากะ นี่แหละครับพี่น้องครับน้อยๆนี่ละ หน่อยเฮาก็เกี่ยว
ตอนสิมานี่ก่อนบ่
เอ่อหน่อยเฮาก็เกี่ยวคือเก่าเนาะ สำหรับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวครับ อุปกรณ์เฮาบ่ว่าสิเป็นแต่ลงแต่ล่มนะกับพร้อมทุกอย่างนะครับ รถ เอาเอาอีกนะเจ้าบาทนะเออ บอกบอกเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นนะ อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ซะก่อนหยุดซะก่อนเออหยุดซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเออ แต่ล่มเป่าอันบีบแต่ล่มมันเออ นั่นครับพี่น้องครับนี่ครับ เออเอาเอาสามชาเนี่ยพี่น้อง
เมาเมา
ฮะ เมาเราบ่ นี่ครับพี่น้องครับ ทีมงานใส่หน่อยรถเกี่ยวนะครับแต่ละคนเนี่ยครับ เอ่อมีความคิดสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ
วาย
อืม อันไหนที่เอ่อเฮาคาดบ่ถึงนะครับแต่ว่าทีมงานใส่หน่อยรถเกี่ยวเนี่ยเพิ่นสิคิดได้นะครับ อันนี้ครับเป็น รถปลาอ่างครับพี่น้องครับ หน่อยๆก็เกี่ยวครับ ขอให้แต่มีเกี่ยวนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาอีกขั้นหนึ่งครับพี่น้องครับให้ นะ
แกนขนาด
เอียงล่ะ
แล้วแกมองยัง
ว้าย
ใจใจบ่
มองนี่คือเปลี่ยนแต่ เขามาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่นะ มันคือเปลี่ยนดีแท้ ครับพี่น้องครับ ขั้นเดียวบ่พอครับเอาเอาลงอีกขั้นหนึ่งเลยครับ เป็นสองครับบัดนี้ นี่อาจารย์เตื้อยก็ เตรียมนงเตรียมน้ำมาเรียบร้อย ครับเอาขั้นที่สองมาครับ อันไปไปไปเป้าอีกในเด้อเนี่ยขั้นเนี่ยนะ ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวครับ รถพร้อมนะครับแต่คนก็บ่ค่อยพร้อมมาได้ อืมจะเป็นแนวใดดอกแต่ละคนก็ได้ อืม เอา บันไดลง เออ อันนี้ก็เป็นเอ่อหัวหน้าใหญ่เพิ่น
ว่าท่าน
อืม นี่ครับ หัว หัว หัวหน้าหัวหน้ากล้องครับ ประจำทีมงานชายน้อยรถเกี่ยว อันนี้เอาไปยังนี่นะเอาไปยังนี่
เอาไปขายแล้วด้วย
เอาไปขายป่ะนี่โอ้ย
เสื่องเขาเขาได้ดิเนาะเสื่องเขาเขาได้ดิ
อย่าไปแบ่งสองบินเด้อ
ไปให้แปลงบินไม่ละเพิ่น มันก็สิว่าบ่ได้หลาย
คลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ เฮ้อสิเอาเบิ่งเกี่ยวเขาล้มน้ำเนาะ ให้มัน จบคลิปนี้ ครับทีมงานชายน้อยนะครับเกี่ยวเขาล้มนะครับพี่น้องครับ เขาล้มนะครับแค่นี้ บ่ได้มีปัญหาหยังนะครับ เพราะว่าบ่ได้แช่น้ำนะครับ ก็เป็น คนขับมือหนึ่งนะครับสำหรับ ทีมงานชายน้อยนะครับ รถเกี่ยวนะครับขยายปากเก้าหานะครับ รถเจ็ดสิบขยายปากเก้าหาครับ ให้หน้ากับให้หน้าให้น้อยๆคือเก่าครับ เพราะว่าอยู่แถวบ้านชายน้อยกับบ่ได้มีให้ใหญ่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็บ่แม่นปัญหานะครับสำหรับทีมงานชายน้อยนะครับให้น้อยให้ใหญ่เขาเกี่ยวหมด บ่เลือกนะครับ เพราะว่ามันบ่มีงานให้เลือกครับ เหยียบจังหน่อยเออยามันดอกครับ หน่อยเดียวนึง คนเฮามันผิดพลาดกันได้ครับ เก่งสำหรับกับพลาดได้นะครับ ครับรอบเครื่องที่ ใช้กล้องมันใส่นะครับก็ เป็นรอบเครื่องปกตินะครับที่ ใช้หน่อยใส่นะครับ รอบอยู่ที่ ประมาณสองพัน สองพันห้านะครับ วันเวลาเขาเกี่ยวเขาแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณสองพันสามนะครับ ก็เกี่ยวได้ครับ รถใช้หน่อยเกี่ยวได้แน่นอนนะครับ การเลี้ยวนะครับการเลี้ยวก็เลี้ยวได้ครับเลี้ยวได้ปกตินะครับบ่มีปัญหาอย่างนะครับ ถ้ามันพังก็ซ่อมนะครับ ก็ การเลี้ยวนะครับก็บ่ได้เลี้ยวยากนะครับ การเลี้ยวง่ายๆปกตินี่แหละครับ เม็ดเขานะครับกตีสะอาดดีนะครับ ถึงสิเป็น รอบที่สองพันหานะครับ ครับเกี่ยวไล่สวนนะครับ สิเกี่ยวยากหน่อยนึงนะครับ เกี่ยวเขาลมสวนไล่นะครับ เราต้องพยายามดันสู่มันนะครับพี่น้องครับเกี่ยวลักษณะสวนไล่นะครับ ว่าสั่นมันอาจเสียในรถเท้าแค้นได้นะครับเพราะว่ามัน เอ่อ ล้อโน้มนะครับดึง ดึงต้นเขา เขามาแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อใบ ใบตัดนี่มันยังบ่ทันตัดนะครับพี่น้อง มันก็ สามารถที่จะให้รถเท้าแค้นได้นะครับก็คือเกี่ยวตามไร่แบบนี้นะครับเกี่ยวตามไร่แบบนี้เกี่ยวง่ายนะครับ เกาะกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เก็บเข่าตามข้างหน้าครับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ต้องเอามาสู่ห่วงนะครับ ยกเว้นตอนเอ่อเพิ่นขี้ข้านนะครับเพิ่นก็บ่เอามาสู่ห่วง ครับ เกี่ยวตามไร่เกี่ยวง่ายนะครับ วันนี้มาเกี่ยวเบิ่งเกี่ยวสวนไร่ครับพี่น้องครับวันนี้ เกี่ยวสวนไร่สิเกี่ยวค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า อาจสิดึงต้นเขาเพิ่นขึ้นมาบ่หมดนะครับ บัดนี้รถเฮานี่ก็ อาจสิไปเหยียบเอาต้นเขาเพิ่นได้นะครับ นี่ครับเอาต้องดันสู่มันเข้าไปครับพี่น้องครับ ดันให้ใบมีดเฮาไปถึงลำต้นมัน ของเขานะครับ นี่ครับเกี่ยวสวนไร่นะครับ ถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆนี่เพิ่นกะ ว่าให้เฮา เกี่ยวตามไร่นะครับ สำหรับรถเดิมๆนะครับเพิ่นที่เพิ่น วิธีการเกี่ยวของเพิ่นนะครับให้เกี่ยวตามไร่นะครับ แต่ว่า มันเสียเวลาที่เฮาสิกลับมา สิสิวนมานะครับ วนมาหาไร่มันนะครับมันก็เสียเวลานะครับ ประเทศในเฮาก็เลยแต่งรถ สู่ครับเขาสวนไร่ให้ได้นะครับ เกี่ยวเขาล้มนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พี่น้องครับ ขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกันครับ พี่น้องครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่พี่น้อง